สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่สนามซ้อมของพวกเรา อัสสัมชัญยูไนเต็ดครับ วันนี้เราจะพามาเกาะติดขอบสนาม ดูการซ้อมประจำวันของน้องๆกันแบบสดๆ บอกเลยว่าแต่ละคนฟิตเปรี๊ยะ พร้อมลุยกันเต็มที่
สวัสดีครับ พบกับ ACUTD คลิปที่ สามสิบเอ็ด ครับ วันนี้เราจะพามาชมการฝึกซ้อมของเหล่านักเตะอัสสัมชัญยูไนเต็ดกัน ถึงที่สนามฟุตบอลมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีเลยครับ เริ่มต้นการซ้อมนักเตะก็วอร์มอัพเบาๆ โดยการสร้างความคุ้นเคยกับฟุตบอล เป็นการยืดเส้นยืดสายไปในตัว โดยการส่งบอลเลี้ยงบอลทั้งสั้นและยาว ภายใต้การดูแลอย่างใกล้ชิดของทีมงานโค้ช ขณะเดียวกันที่อีกฝั่งของสนาม เหล่าผู้รักษาประตูก็เริ่มซ้อมกันแล้ว โดยมีโค้ชบอลคอยดูแลและให้คำแนะนำอย่างเข้มข้นเลยครับ หลังจากนั้นนักเตะทุกคนก็เริ่มวิ่งเพื่อเตรียมความพร้อมร่างกาย โดยโค้ชจะคอยแนะนำท่วงท่าที่ถูกต้อง เพื่อป้องกันอาการกล้ามเนื้อตึง และลดความเสี่ยงในการบาดเจ็บ จากนั้นก็มาต่อกันที่การเล่นลิงชิงบอลในวงเล็ก หรือที่เรียกกันว่ารอนโดครับ ซึ่งโค้ชเปรี้ยวจะคอยคุมอยู่ เน้นเรื่องการครองบอลและการต่อบอลเท้าสู่เท้าที่แม่นยำ ส่วนอีกฝ่ายก็ต้องพยายามเข้าแย่งบอลให้ได้ มาดูอีกกลุ่มกันบ้างครับ กลุ่มนี้จะเน้นไปที่การซ้อมยิงประตูและการเข้าทำโดยเฉพาะเลย เพราะความแม่นยำคือหัวใจสำคัญของการทำประตู ซึ่งต้องอาศัยการฝึกฝนบ่อยๆ โอ้โห และจังหวะนี้ก็ยิงเข้าไปอย่างสวยงามครับ การซ้อมจะยกระดับไปสู่รูปแบบของเกมรุกและเกมรับ รวมถึงการเปลี่ยนจังหวะจากรับเป็นรุก หรือ transition play เพื่อสร้างความเข้าใจในเกมให้กับนักเตะ และเมื่อจบการวอร์มอัพก็ไปดูการแล่นเต็มสนามกันบ้างครับ ซึ่งที่เราจะให้ชมก็จะเป็นไฮไลท์การเข้าทำจังหวะที่ได้ลุ้นทำประตู จะตัดมาให้ดูนิดๆหน่อยๆนะครับ สุดท้ายนี้ก็อย่าลืมช่วยกันเป็นกำลังใจ และติดตามผลงานอัสสัมชัญธนบุรี และอัสสัมชัญยูไนเต็ดกันด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ครับ อย่าลืมติดตามคลิปต่อไป ขอบคุณที่แวะเข้ามาเป็นกำลังใจให้กัน สวัสดีครับ
เฮ้ยจะบอกเที่ยววันศุกร์ซ้อมเช้า